รู้ แจ้งเห็นจริง ในสภาวะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ อะไรธรรมชาติเราเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ยังมีชีวิตอยู่ธรรมชาติของเราคือการหายใจ เมื่อการหายใจเกิดขึ้นเนี่ย ลมเข้าไปในท้องท้องจะพอง ลมออกจากท้องท้องจะยุบเราจึงเห็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นด้วย ความจริงว่ามันพอง มันยุบ ขณะที่เราเห็นพองยุบเนี่ยใจเราเป็นอุเบกขา ตรงนี้เนี่ยเป็นปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงเพราะอะไร ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจริงอ่ะ ท้องมันพองจริงไหม เราพูดจริงไหม เรารู้สึกจริงไหม ในชีวิตมีครั้งนี้เท่านั้นที่เรารู้จริง นอกนั้นไม่รู้จริงหรือเปล่าคลุมเครือเพราะอะไรเราไป อยู่ใกล้นักมายากลเขาเอามือเปล่าๆ เขาพลิกไปอีกทีหนึ่งมีแบงค์เสร็จแล้ว ใช่ไหม พวกมายากลเนี่ยเพราะนั้นเลยออกนอกตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าเพราะนั้นเราอยู่กับความจริงเมื่อเราอยู่กับความจริงปั๊บเนี่ยเราเห็นสิ่งที่มันเป็นของจริง แล้วเรารู้สึกจริงแล้วเราก็พูดจริงความจริงทั้งสามอย่างนี้รวมตัวกันเข้าไปเป็นพลัง ของปัญญาที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงมันก็เข้าไปด้วย ความเป็นอุเบกขาเริ่มเข้าไปเพราะอะไรจิตของเราเนี่ยในหนึ่งวินาที มันกระพริบขึ้นไปเนี่ย100,000 ล้านครั้ง มากกว่านั้นอีกมันขึ้นมารับอะไรรับอารมณ์ของเราลงไปลงไปที่ไหนลงไปที่จิตใต้สำนึก นั้นเรามีแต่โลภโกรธหลงชอบเกลียดรัก วุ่นวายอยู่กับเรื่องภายโลก ภายนอกเราไม่เคยมีความบริสุทธิ์จากความเป็นจริงเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็น พองหนอยุบหนอใจตอนนั้นเป็นอุเบกขามันดึงเอาอะไรไปดึงเอาความบริสุทธิ์ของ ใจที่เรามารับอารมณ์ เพราะว่าขณะที่เราเห็นพองหนอยุบหนอตรงเนี้ย ไม่ได้โกรธใคร ไม่ได้โลภ ไม่ได้หลงไม่เกลียดไม่รักอะไรเฉยๆเป็นใจเฉยๆเป็นใจธรรมชาติ ตรงนี้แหละเป็นจุดที่เรียกว่า พลังของความบริสุทธิ์เข้าไป แล้วตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นบุญ ทำไมถึงเป็นบุญ มาวัดเนี่ย เอาของมาให้พระฉัน เอาข้าวของมาให้พระ พระจะเอาบุญที่ไหนมาให้โยม พระจะไปขุดบุญที่ไหนมาให้โยม พระก็ต้องมานั่งดู ภาวนาเอาให้ใจเป็นอุเบกขาเพื่ออะไร เริ่มที่จะคลาย ความยึดมั่นในขันธ์ห้าออก ใครที่คลายออกมาก ออกจนหมดสุดเขาเรียกว่าพระอริยเจ้าชั้นสูงคือพระอรหันต์ ยังคลายออกไม่หมดแต่ว่าออกไปเยอะแล้วก็เป็นพระอนาคามีคลายออกมาต่ำกว่านั้นหน่อยเป็นสกิทาคามีต่ำกว่านั้นหน่อยเป็นโสดาบัน คืออะไรไม่ยึดมั่นในตัวเองเท่าไหร่แล้ว คือเพราะนั้นไม่ยึดมั่นก็จะไม่สร้างกรรม จะทำอะไรก็จะคิดจะพิจารณา แล้วก็จะเห็นตามความเป็นจริงว่า ขันธ์ห้าเนี่ย ที่ว่าเรารักมันเหลือเกินเนี่ยจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่ของเรานะ เพราะถ้าของเราเราก็บอกให้มันไม่แก่ บอกให้มัน อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่หิวไม่เจ็บแต่นี้เราบอกไม่ได้เพราะนั้นใจเริ่มยอมรับ ทีนี้เราปฏิบัติไปอย่างเงี้ย บุญก็จะเข้าไปเพราะเราเริ่มที่จะอยู่กับความ จริงอันที่หนึ่งอันที่สองอยู่กับความบริสุทธิ์ของใจที่เป็นอุเบกขา และปัญญาก็จะเริ่มขึ้นสติก็จะมากขึ้น สมาธิก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันจะรวบรวมกลายเป็นปัญญา ปัญญาตัวเนี้ย ปัญญาคืออะไรทำไมฉลาดขึ้น ยังไง จริงๆแล้วเนี่ย ปัญญาตัวนี้เนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเราจะฉลาดขึ้นแค่ไหน แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยเริ่มเข้าไปเห็นตามความเป็นจริง เริ่มเข้าไปเห็นความเป็นจริงเหมือนกับเรา สมมติว่านี่น้ำเนี่ยแก้วนี้ เรารักเหลือเกินเหมือนกับร่างกายเรา ใครมาบอกว่าอย่าไปกินนะเราก็ไม่ยอมอย่าเก็บไว้นะเราก็ไม่ยอม อย่าอยู่ใกล้นะอันตรายเราก็ไม่ยอมเพราะเรารักเหลือเกิน เหมือนกับร่างกายเราที่เรารักเหลือเกิน จริงๆเนี่ยมันมีแต่ถุงขี้ถุงเยี่ยวอยู่ในนี้ทั้งนั้นน่ะแต่เราก็รักเหลือเกิน ทีนี้ ใครพูดยังไงก็ไม่เชื่อ จนกระทั่ง วันหนึ่งเนี่ย เราได้เอากล้องไปส่องดู ปรากฏว่า มีเชื้อโรคมากมายมหาศาลมีทั้งตัวหนอน มีทั้งไข้หวัดหมูไข้หวัดนกไข้หวัดอะไรเยอะแยะที่จะทำให้เราเดือดร้อนที่ทำให้เราจะต้องทรมานและก็ทำให้เราตาย ถ้าเราเห็นเองเนี่ย เราอยากจะเก็บมันไว้ไหม อยากไหมไม่อยาก จ้างก็ไม่เอา ใช่ไหม เหมือนกัน เรากำลังนั่งดูความจริงในตัวเรา นั่งมองเข้าไปเรื่อยๆมองเข้าไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆพิจารณาเข้าไปเรื่อยๆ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  ปัญญาจะเกิดขึ้นจุดหนึ่งจนทำให้เราเห็นความจริงว่า เราเนี่ยนะ ทรมานกับการเวียนว่ายตายเกิดมากเพราะว่าเรารักตัวเอง แล้วเราเห็นไปกว่านั้นเนี่ยเราจึงเริ่มอะไร ปล่อยเริ่มวาง เราจึงรู้ว่าอันเนี้ย ไม่ควรจะไปยึดมั่นมากเพราะเราเห็นจริงเหมือนกับเราส่องกล้องเข้าไป นั่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี้มันจะวิ่งเข้าไป แล้วปัญญาจะเกิดขึ้นเป็นระดับระดับเป็นชั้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 น จนกระทั่งถึงที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อเราเห็นทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องให้ใครตัดสินใจ เราจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าไม่เอาแล้ว เพราะนั้น การปฏิบัติอย่างเงี้ย มันเข้าสู่ขบวนการของการเดินทางไปสู่ความหลุดพ้นพระเอาบุญที่ไหนมาให้โยมก็เอาบุญจากการปฏิบัติอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะคลายในความยึดมั่น เมื่อยึดมั่นแล้วมันจะเรื่องมากเรื่องมากจะมีแต่ปัญหา ปัญหาก็จะต้องไปตกนรก นั้นพระต้องคลายออกจะได้ไม่ต้องตกนรกไม่ต้องยึดมั่นแล้วก็ไม่ต้องมีปัญหา เหมือนกันมนุษย์ทุกคนที่มาเวียนว่ายตายเกิดก็จะมีปัญหาอย่างนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้น มาปฏิบัติอย่างเงี้ย ถือว่า ถ้าคนรู้จริงนะจะบอกว่า โชคดีกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง100 ครั้ง เพราะอะไรถ้าไม่เคยมาปฏิบัติแบบนี้นะ ไม่มีทางที่จะออกจากการเวียนว่ายตายเกิดได้เลย อยู่ศาสนาอื่นไม่มีสิทธิ์ เพราะไม่รู้วิธีแล้วก็ไม่รู้หนทางของการดับทุกข์ มีเฉพาะศาสนาพุทธศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี สอนให้คนไม่เบียดเบียนกันเท่านั้น และก็ให้ยึดมั่น ในตัวพระเจ้า ศาสนาพุทธไม่ใช่ การทำความดีเป็นเรื่องที่มนุษย์ต้องทำอยู่แล้ว แต่ว่าการจะหนีไม่ให้เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยศาสนาอื่นไม่มีเพราะนั้น โชคดีมากกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเป็นร้อยร้อยครั้ง เพราะอะไร ไม่งั้นเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่จบไม่สิ้น เอาเฉพาะ วัวอย่างเดียวนะที่เราเคยเกิดมานะ แล้วเป็นวัวนะเกิดมาแล้วเป็นวัวนะเกิดมาทุกชาติทุกชาติที่เป็นวัวนะ แล้วเขาเอามีดนี่นะแทงคอเราเพื่อให้ตายแล้วน้ำเลือดเนี่ยมันไหลออกมานะ มากกว่าน้ำในทะเลทั้งหมด ในโลกนี้เฉพาะที่เป็นวัวอย่างเดียวนะและยังไม่รวมเป็ดไก่ หมูหมาแมวที่เราเคยเป็นมาทุกอย่าง ถ้าไม่รู้จักวิธีการแบบนี้ จะต้องเวียนว่าย ตายเกิดไม่จบไม่สิ้นไม่มีทางออกอย่างแน่นอน แล้วเราก็ทรมานไม่จบไม่สิ้น เพราะนั้น ถือว่าโชคดีมาก เราจะไม่เห็นค่าในวันนี้หรอกเพราะว่าเรายังคิดว่าสิ่งที่จะไปเจอความจริงเนี่ยมันยังอีกไกล แต่จริงๆแล้วไม่ไกลเพราะว่า พรุบเดียว ก็20กว่าแล้วอีกพรุบเดียวก็50กว่าอีกพรุบเดียวก็